งงแงแล้วครับไม่สบายเพชรพลอย สงสัยพ่อเอาไข้มา ไม่รู้ว่าติดกับพ่อหรือพ่อติดกับลูกตอนนี้ สามคนเลยเพชรพลอยแล้วก็ผมนะครับกำลังมาหาหมอ ฉีดยาเลย น้องพลอย น้องพลอย บอกคุณหมอ ฉีดยาให้หนูหน่อย ฉีดยาตุก
ฉีดตูดพลอยเลย
อย่าร้องนะ ตัวหนูต้องอดทนนะ
สัญญา
สัญญาไหม รักแม่รักแม่ไหม น้องพ่อถามก่อนรักแม่ไหม รักเท่าไหน
เอา ถ้าตุด
เพชรตื่นแล้วนะ รักพ่อไหม รักเท่าไหน รักแม่ไหม เท่าไหน ไหนน้อง
นั่
เพชรไปหาหมอ
นไง
ฉีดยาแล้ว
เพชรวัดไข้อยู่
นี่ไง เพชรอยู่นี่
ค่ะ
ฉีดยาตุดพ่อ ฉีดยาตุดแม่ ถามเพชรเพชรเจ็บไหมถามไหม
เจ็บไหม
ถามเพชร
หาเพชรดีกว่าไหม
เออหาเพชรดีกว่าไหมครับ
หรอไข้สูงเลยเหรอลูก
เพชรเจ็บไหม
เพชรก็เพิ่งมีอาการนะคะ
วัดส่วนสูงลูกขึ้นตรงนี้ครับโอเคเก่งมากเลย โอ้โห เอามา น้องพลอยขึ้น ครับ น้ำหนักเท่าไหร่ ยืนตรงๆลูก สูงกว่า
เท่ากันไหมคะ
น้องพลอยน้องพลอยขึ้นน้ำหนัก มา โอเคดู น้ำหนัก 13.5 ครับเย้
แต่พลอยจะหนักกว่า
มาหาหมอแบบ ชอบ